สวัสดีครับคุณเนตครับ
สวัสดีครับครูเนตครับผม อ่า
มือนี้
มื้อนี้ อี พี ที่สี่
เออ
ครับผมก็สิมีงัวมาให้พี่น้องเลือกชม หลายตัวครับประมาณหกเจ็ดตัวครับมีโคมสองครับผมแล้วก็แม่ทองอีกสี่ครับผม
อืม อ่ะพี่น้อง
อ่าสิเป็นยังไงให้พี่อนันต์พาเบิ่งนะครับ
สิพาเบิ่งต่อจากนี้ไปเด้อครับคันมัก โทรโทรหา คุณเนตเลยเนาะ
ครับผม
เบอร์เบอร์ผมขึ้นไปไทยเราหาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้สมมติว่าเห็นเราอยากได้อยากว่าเบิ่งบ้านมาเยี่ยมมายาม มาจับมาหลุมมาค้ำมาบ้านใดครับนี่
บ้านหนองเม็กตำบลหนองเม็กครับอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับอยู่ติดเส้นทางหนองสองห้อง
ที่เส้นทางหนองสองห้องเมืองพ้นครับ
เมืองพลนะครับเนาะ
ครับผม
บ้านน้องเมฆนี่พี่น้องหูจักกันดีอยู่ดอก
มาง่ายครับผมมาง่าย
<laughs> เพราะว่าเป็นเป็นบ้านที่โด่งดังมาก่อนเกี่ยวกับเฮ็ดโอ่งนี่เนาะนี่เนาะ
ครับผมโอ่งใหญ่บ้านหนองเม็ก
นี่ครับตะกี้บ้านผมก็ใส่ตาอันนี้แหละนี่ บ้านน้องเมฆเฮ็ดเนาะครับเนาะอ่ะพี่น้อง เบิ่งกันตัวแรกกันเนาะคนเน็ตเนาะ
ครับผมตัวแรกเลยครับ
ตัวนี้เป็นงัวแม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกครับผม
แม่ลูกลูกแม่บ่ครับ
ลูกแม่ครับผมตัวนี้จะเป็นลูกกาเลสนะครับแต่ว่าบัดนี้ผมลืมเอาใบมาน้ำเพิ่นส่งมาอยู่นะครับ
โอ้ ตัวตัวที่นอนอยู่บ่
ครับผมลูกกาเลสนะครับมีใบมีหลอดนะครับตัวนี้
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับลูกกาเล็ด
ครับผม
หกแปด
เพิ่งคลอดอายุยังไม่ถึงเดือนครับ
อายุพันถึงเดือน
ครับผม
บานี้ห้องห้องไว้สำเร็จครับราคา
อ่าผมห้องไว้หกสิบสามครับ
อืม
หกหมื่นสามพัน
พี่น้อง หกหมื่นสามพัน
ครับ
ท่านใดที่มองหางัวแม่พัน แม่ลูกเด้อครับ ลูกแม่นี่ มาเบิ่งเอาครับนี่
ประกันตำนี้ให้ครับผม
เป็นสีกาแฟเนาะ
ครับ
สีเทา
สี ออกกาแฟครับ
มุมๆออกกาแฟไหมพี่น้องเป็นงัวลูกแรก สภาพเรียบดีเลยครับนี่ ติดโครงติดเครื่องมาดีเนาะ โอ้ครับหูดำหน้าขาดำด้วยครับแม่นี่
หาไหม
ขอบตาดำ สูงอยู่จักเท่าไหร่เนาะครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้า
ครับผม
แม่ลูกลูกแม่ลูกของเจ้ากาเล็ด แต่ว่าใบนี่เพิ่นสิส่งมาอยู่
ครับผม ครับผม
แต่ปัจจุบันนี่บ้านมีเนาะ
ว่าท่านใดใบมามีรูปถ่ายอยู่ครับมาใบลืมเอามาให้
อืม มีลูกทายอยู่ด้วยครับเด้อ
ครับ
เอาพี่น้องสนใจครับ เป็นงัวลูกแรกแหละครับนี่นี่ถือได้สดเด้อครับแม่นี่
ครับผมสด
พี่น้องเอาไปพูดลูกสาวเพิ่น นี่นี่ครับมาเบิ่งเบิ่งลูกสาวเนาะ
ครับ
นี่ครับ นี่ลูกสาวเพิ่นเนาะอายุเพิ่นถึงเดือนเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นงัวน้อยอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องอยากได้งัว แม่ลูกครับ สองหัวใจสองโต ราคาซ้ำนี่ครับเป็นตาเลี้ยงละพี่น้องบัดนี้ราคา ห้องไว้ซื่อๆบ่
ห้องไว้ให้ต่อครับผม
อืมทำให้ต่อนะครับเนาะ
หกหมื่นสามพัน
พี่น้องต่อได้เด้อครับต่อจากนี้ต่อได้สุดตรงสุดโตครับน้ำคู่เนียนนะครับเนาะ
ครับผม
อืม
มาเบิ่งคมที่สองครับคมที่สองนี่เป็นแม่ลูกแม่คือกันครับแต่ว่าลูกเขาจะเป็นทับตัวมา
อืม โอ
นะครับ
้
ลูกแรกจะทับตัวครับลูกที่สองทับให้แล้วนะครับ ทับให้แล้วไปรุ่นเอาครับพี่น้อง
ปีศาจแดงครับ
ครับ ครับแม่ทับให้แล้วนะครับ
พี แซด หนึ่งสามศูนย์โอ้หนึ่งสามศูนย์ครับพี่น้อง
ครับผม
พี่แซดนี่
ประกันตำนี้ให้ครับ
แดงจึงคือหงาตึบ
ลูกลูกสี่เดือนครับ
ตัวนี้ลูกสี่เดือนเต้อันนี้ลูกเทพบ้านเนาะ
ครับผมสามเดือนครับผมไทยบ้านเขา
แต่ว่าแม่นี่เป็นนวดตัวดีเติบได้นี่
ครับ
ลูกเพิ่นตัวนี้เนาะ
สวยครับเงาดี
อืมมันงามไหมตัวนี้ไหมพุ่นอะ
เงายืนงามครับ
ทรงนี้ผมมักมักได้สีนี่บอกง่ายไป ทรงนี้สีนี่ผมมักขนาดเลย เนี่ย ไปเอาลูกไปเอาไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์เด้อครับตัวนี้งามเด้อตัวนี้ย่นย่นดีขนาดลูกไทยบ้านได้นี่
ครับ
แม่เพิ่นครับแม่เพิ่นนี่สีจังซี่แหละครับนี่
สีออกขาวนวล
ผมว่าพี่แสนนี่ผมว่าแดงจึงครึ่งแท้
ครับ
บ่มีโบสบ่มีหยังเลยเนาะ
ครับแม่เพิ่นสี
มีแต่ขอบตาดำซื่อ
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าครับ
หน้าขาดำไปเรือสูงร้อยสามสิบห้าเป็นงัวลูกใดครับตัวเห็นอยู่นี่
ครับผม ลูกแรกตัวนี้ครับลูกสองในท้องครับ
โอ้พี่แสดหนึ่งสามศูนย์ในทองนี่ตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ผสมให้แล้วแต่ว่าให้พี่น้องไปรุ่นเอาครับผมตัวนี้
อืม ถ้าไว้วันที่สองมกราครับกำหนดคลอดไว้ยี่สิบสองกันยายนหกห้า
ทับให้แล้ว
จากวันที่สองมากันได้สิบแปดมือเนาะ
ครับผม
ยังพันครบรอบครับอีกสองมือครับพี่น้อง อีกสองมือครบรอบด้วยครับนี่ โอ้แม่นี่ก็เป็นแม่งัวที่ให้ลูกมาให้แน่อยู่เลยเนาะ
ครับแค่นี้นะครับ
สีนี่ก็บ่งามดอกครับสีมันออกเม็ดเข่าเด้อครับเด้อบ่ได้แดงคือหมู่ แต่ว่าให้ลูกเขาทาเด้แม่นี่ หน้าขามีดำเรื่อยๆครับขอบตามีดำครับหูบ่ดำติดบดมาเป็นบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะนี่บ่เต็ม หน้าครับหน้าแดงเนี่ยตัวนี้ งัวหน้าแดงครับนี่หน้าตาดีครับกะโหลกไง เล็บสวยลูกงามครับ โอ้ให้ลูกดีครับแม่นี่เป็นงัวแม่หนึ่งเด้อที่ให้ลูกดีครับพี่น้องอยากได้งัวแม่ เอาไปทับเอาลูกกับเต่าแม่นี่นาพิจารณาครับเพราะว่าเขาซื้องัวแม่ลูกเนี่ยคันเห็นลูกเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบเนาะ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นทับพี่เสียดครับผมว่ารับประกันได้เลยครับพี่เสียดงามแท้ครับ ราคาเท่าไหร่กับคุณเนี่ย
อ่าตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
หกหมื่นสามพันห้าร้อย
ครับผม
ครับพาเบิ่งตัวต่อไปนะครับเนาะ บัดนี้มาเบิ่งงัวแม่ม่านแม่ทองเด้อครับบัดนี้
อ่าตัวนี้เป็นแม่แยกลูกครับผมแยกลูกแรกไปเนี่ยครับลูกสองทับแล้วนะครับ ทับปีศาจแดงนะครับแปดกันยา สี่เดือนเด้เนาะ
ครับพี่เสียที่กันเนาะ
ครับผม
พี่เสียที่กันครับแปดกันยา หกสี่หมดทับนะครับเนาะ
ครับผม
มูลคอร์ดสิบเจ็ดมิถุนายนหกห้า
ประกันทองครับ
ตัวนี้ คือ
สูงร้อยสิ
รับประกันทองกันเลย
ครับผมประกันตำนี้ให้พร้อมครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ด
ประกันตำนี้พร้อม สูงอยู่ร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับผมวัดแล้ว
ราคาเปิดไว้สำเร็จครับเนี่ย
ห้าหมื่นเจ็ดพันครับ
ห้าหมื่นกับเจ็ดพันครับตัวนี้รับประกันทองเด้อพี่น้องเด้อห้าหมื่นกับเจ็ดพันครับ
ครับผม
มาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นจักหน่อยครับอ้าวเขาทาอยู่
มาดูครับ
เล่มหญ้าดีเตอร์เนาะ
ครับ
อืมดำครับติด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 โบดหน้าขากับติดโบดด้วยครับเด้อ ขอบหัวขอบตาดำครับ
ครับ
เครื่องเพชรกระดำล่ามพอดีฝ้อยหางเครื่องแข็งครับ
ย่อย่อย่อ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
หาสิบเจ็ดครับห้าหมื่นเจ็ดพัน
ห้าหมื่นเจ็ดพันโอ้เรื่องเงาอะไรครับตัวนี้พี่เนาะเรื่องเงาอะไรเด้อครับผมเนาะนมเห็นชัดๆครับ
ครับผม
เห็นชัดเจน สภาพเล็บดีเด้เห็นบ่
ครับผม
อ่าพี่น้องเด้อครับนี่สีมาแดงนะครับนี่
เดี๋ยวผมมีปัญหาครับ แดง
บัดนี้ทารุ่นเอาลูกในท้องเพิ่นนี่ครับติด แน่นอนครับ
ครับ
พี่น้องรุ่นแค่เป็นว่าตัวแม่ตัวผู้
ประกันทองให้ครับผมมีคลิปตรวจเรียบร้อยครับ
โอ้ขอทานได้ครับบัดนี้ห้าหมื่นแปดเนาะ
หาหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ด รับประกันทองครับห้าหมื่นเจ็ดเนี่ยเอา เมื่อรับประกันทองห้าหมื่นเจ็ดนี่ถือว่า ทับปีศาจแดงไว้ถือว่าโอเคนะครับพี่น้อง ลูกตัวที่ไหนประมาณ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเนาะ
ครับผม
เบิ่งจากเขาเพิ่นก็สดๆอยู่เนาะ
ครับ
นี่ครับเป็นลูกตัวที่สองเพิ่น
ครับ
นี่ครับราคาสมิธเด้อพี่น้องเนี่ยเอาเฝ้าจองเฝ้ากดมา <laughs> ถามเอาครับนี่ ลูกมักในท้องมันผลละครับมักลูก
ครับ
ปีศาจแดงนะครับเนี่ย แม่ก็ออกมาแดงเข้มเด้อครับนี่ เป็นงวดที่โบดตัวหนึ่งเขาทา โบดมาพ่อดีพ่อดีครับนี่ หน้าขาดำนี่ครับทั้งสี่ขาเลยพูดนะครับ อืมเขาทาไม่นี่ไหม ห้าหมื่นเจ็ดลูกพี่เสียดในท้องครับ รับประกันท้อง
ครับตัวต่อไปก็เป็นแม่ท้องคือกันครับสาวท้องแรกนะครับถ้าตัวนี้สิผสมบามันเลือดลอยมาครับผม พอบามันเลือดลอยนะครับบ่มีใบหลอดนะครับ
อืม
ผสมตัวมาเป็นท้องแรกนะครับ
ถือว่าสด
ครับท้องแล้วสามเดือนตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับประกันท้องให้ครับผม้
โอ อาพี่น้องตัวนี้รับประกันท้อง ในราคา
ห้าหมื่นเจ็ดพันคือกันครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันที่กันครับรับประกันทองทั้งสองตัวด้วยครับ ตัวนี้สออกเป็นสีเม็ดบักขามหรือ เปียกบักตาลไหมบ่
ครับผม
บัดถ้าว่าสี สีเปลือกบักตาลสีเม็ดหน่วยบักตาลไหมครับพี่น้องหน่วยบักตาลสุกไหม
ครับ ครับ
ตัวนี้สีแบบนี้ครับหลายคนหลายท่านมองหาถามหาครับทรงนี่สีนี่ สีแบบนี้ครับลูกที่ท้องทับไอ้พอเลือดลอยไว้
ครับ พอเลือดลอยไว้ครับผม
รับประกันท้อง
ประกันท่อประกันตำนี้ครับความสูงอ่าร้อยสามสิบห้าบวก
สูงอยู่ร้อยสามสิบห้าบวกครับ
ครับผมแต่ว่าก็จะมีมองให้เบิ้งคือพี่น้องไทยวัตีเนาะมีน้มติง
อืม
นะครับมีน้มติงครับ
มีน้ำติงอยู่ด้านซ้าย
ครับผม ครับผมอันนึง
มีน้ำติงด้านหนึ่งนะครับอยู่ด้านซ้ายนั่นครับนั่นเอา
ครับผมแต่อย่างอื่นประกันให้เบิดครับ
มองอื่นมองลงมองเล็บ โค่นหางไงครับตัวนี้โค่นหางไง
ครับ หลังเป็นร่องครับ
โอ
นี่
้
หลัง
แม่เพิ่นกับบามันมาหลายตัวนี้เนาะ
ครับผม
พุ่นเนาะหลังเป็นร่องนะครับพุ่นเนาะ
เพิ่นว่าทับหลอดแล้วแต่ว่าผมว่าได้ใบหลอดผมก็เลยบ่เว้า
ก็เลยบอกว่า
ครับผม
เอออ่ะพี่น้องราคาห้าสิบเจ็ดสำคัญสองตัวนี่
ครับผม
รับประกันทองให้ซ่องทั้งสองตัว
ครับ
ตัวนี้ได้สดได้หนังหนา ได้สีดี นี่ครับหนังหนาซาดีด้วยครับเพิ่นนี่สภาพเล็บสภาพนม ดีหมดครับนมแค่มีติ่งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่านี่ครับโอ้ตัวนี้เป็นงัวอ่าง โพนดีนะครับนี่เป็นโพนเป็นงัวทองสร้าง
ครับ
พี่น้องมันเฮาผู้เฒ่าก็บอกหาซื้อหมูสิครับหมูทองทองสร้างละทองเงินย้อนมันจะค่อยให้ลูกดีกินยาเก่งว่าสั่นเด้เห็นไหมคมเพิ่นอยู่เด้
ครับหาไง
<laughs> โคนหาไงเลยครับนี่ นมชัดเจนดี คนหาไงอ่ะห้าสิบเจ็ดครับรับประกันทองครับ
ครับ ต่อไปเป็นแม่สาวน้อยครับผม ลูกเจมบอลอายุเจ็ดเดือนครับ
โอ้
ประกันตำหนิให้คือเก่าครับ
เขาท่าใช่ปะ
ความสูงประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบขึ้นครับ
อ้างดีตัวนี้เนาะเอ้าพี่น้อง
ครับ ถึงเชื่อง
ลูกเกมบอล พูดอะ สี แดงเข้ม อายุเท่าไหร่ก่อน
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน เขาเขาเปิดอะไรซ้ำไหนครับนี่
สี่สิบสามครับ
สี่หมื่นสามพันพี่น้องพี่น้องเด้อครับหางัวแม่พันแม่บอกไปเป็นนั่นไว้ในของในขายนะครับแม่นี่แม่นึงนะครับเดี๋ยวเป็นงัวสาวหน่อย พี่น้องสิเลี้ยงไว้โดนอยู่เด้ มันว่าจะเจ็ดเดือน
ครับ
นี่ครับโอ้ส่งดีสีดีการยกกันนั่นเนาะตัวนี้โพ่นดีว่ะผมว่าไหมพุ่นละ
ครับ
โพ่นดีปื้อเป็นง้วนเป็นขนาดง้วนหน่อยเนี่ยอ่างดีดีพี่น้องพุ่นละ นี่หน้าตาเพิ่นครับ หุ่นดี มันสิหยอกหยอกคนครับคือหูดำ
หยอกดี ครับ
หน้าขาดำ
ครับ
เจ็ดเดือนนั่นได้พี่น้องนี่
บดมาครบ
สูงได้เท่าไหร่ครับนี่
ร้อยยี่สิบอยู่ครับ
สูงได้ร้อยยี่สิบอยู่
ครับ
เป็นงัวที่เข่าทาครับนี่ แข้งขาดีหมดเลย สภาพเล็บดี งัวน้อยล่ะพี่น้องนี่แต่ว่าอ่างเลิกๆนี่ครับโพนดีดีตัวนี้ นมตามเตียนอยู่นี่นะครับนี่
ครับซีเต้าครบครับ
สีเต่าชัดเจนการย่างการเดินการเหินสวยครับการยกการเชิดใช้ได้ใช้ได้นะครับเนาะ
ครับ
นี่ นำเบิงราคาสี่หมื่นไทยก่อน
สี่หมื่นสามพันครับผม
สี่หมื่นสามพันอ้าวพี่น้องสี่หมื่นสามพันด้วยครับ มองหางัวแยกลูกแยกแม่มานี่ครับนี่ ลูกของเกมบอล
ครับผมมีใบครับผม
มีใบให้เพิ่นอยู่เนาะ อ่าขอเบิ่งใบนะครับ นี่ครับศูนย์ศูนย์เจ็ด นี่นี่พอเพิ่นเด้อครับนี่ ส่งคือพอตัวละเนาะ มือกอดมือเกิดแล้วเนาะ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดเมษายนหกสี่ครับ นี่ครับ เมษาหกสี่มือเกิดครับ เดือนเดือนสี่
เดือนสี่
เนาะ อืม นี่แหละครับพี่น้องเขาทา เอาสี่หมื่นครับ ตัดสินใจเลยครับแม่นี่ อนาคตสั่ง
ต่อรองได้คือเก่าครับผม
เม็ดเงินบางอย่างคักพุ่นละ ทุกตัวอยู่นี่บ่แม่นห้องเอาเลยเด้
ครับ ต่อได้ทุกตัวครับ
ต่อได้สุดโต
ครับผม
พี่น้องต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ แม่นี่ครับ อ่า เป็นแม่ลูกที่สองในท้องเด้อครับ ส่วนสูงกับร้อยสี่สิบห้าอยู่ครับ ท้องจะคลอดแล้วนะครับ ท้องจะคลอดแล้วนะครับ ครับพอกาเล็ดนะครับ
มีพี่น้อง
ท้องสีคลอดแล้วครับ
ท้องสีคอดเดี๋ยวเด้อครับบัดเนี่ยเอาพี่น้องมองหางัว ท้องสีคอดครับลูก เค เอฟ หกแปด ครับ เป็นพอพันธุ์ดัง
อ่าอ่าอ่า
ผู้ใดก็อยากได้ครับ นี่ ทับครั้งที่สองนี่เนาะ
ครับ
เอามือ กำหนดคลอดเนาะ
กำหนดคลอดครับ
เอามือทับก็ได้ครับสิบสองเมษายนหกสี่ครับ
ครับ
กำหนดคลอดไว้สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดมกราคมหกห้า มือนี้วันที่ยี่สิบครับ
ใกล้แล้วครับ
เหลืออีกเจ็ดมือครับที่เพิ่นกำหนดไว้อะ
ครับหีตรงแล้วครับนี่
นาน โอ
หีตรงติงแล้วครับหีตรง้ติงแล้วนมก็ออกหลายแล้วครับ
นมก็เริ่มไข่แล้วเด้พี่น้องบ้านเนี่ย
ครับผม
นมก็เริ่มไข่แล้ว
ผู้ใดบ่มักเลี้ยงโดนอยากได้ลูกเลยไว้ๆก็เอาตัวนี้แหละครับ
เออ ผู้ที่เอาไปรุ่นมุดนบ่
บ่โดนครับเลี้ยงบ่ถึงสิบมือดอกครับ
ไปรุ่นเอา ไปรุ่นโอเคเอฟว่าเป็นตัวแม่ตัวผู้ครับ
แมนครับบ่ถึงสิบมือครับ
ว้ายเขาทาตัวนี้เนาะ
ครับ
ขาตรงดีครับการยืนตรงดีเฟรม
เชื่องครับ
เฟรมดี
บายนมได้เด้ครับนี่ว่าสิบอกอยู่
แม่นี่ โอ้ว่าคุณดีตัวตัวนี้เนาะ
ครับคุณครับ
หน้านู่นตูนครับพอดีสวดพอดีบอกสวดคักปานใด
ครับ
หูกินได้ครับมันหูเน่าขอบหูดำหน้าขาดำ หน้าขา ขอบหู
โบทครบเครื่องครับตัวนี้
อ่ามาเต็มอยู่ครับโบดมาเต็มอยู่
ประกันตำหนิท้องไม่ต้องประกันก็ได้ <laughs> ประกันละครับ
ท้องบ่ต้องประกันดอกนี่มันมัน
ครับมันสิออกแล้ว
สิออกแล้วเนาะ <laughs> แค่ออกแล้วเว้ย
<laughs> หาลางคนอยากเบิ่งคลิปตัวท้องโอ้ยครับนี่นี่มันสิออกแล้วครับ
มันอีกมื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเจ็ดมื้อแม่เอา
ครับผม
ก็ซื้อไปก็เตรียมใบพริกสีดาหัวตะไคร้ไว้ตัว
ครับบ่เกินสิบมือดอกครับ
แล้วบ่แน่อาจจะออกน้ำรถไก่เด้
แมน
เป็นลูกได้ครับในท้องนี่
ลูกที่สองครับตัวนี้
เป็นลูกที่สอง
ครับ
บัดนี้ราคาห้องไว้ซ้ำไดครับ
ราคาแปดหมื่นสี่พัน
แปดหมื่นกับอีกสี่พันแม่พี่น้องนี่แม่
ครับผม
แปดหมื่นสี่พันนี่ห้องไว้ให้ต่อเอาซื้อได้นี่
ครับ
เนี่ยครับกาเล็ดได้ทองนี่บ่โดนโอ้ยตัวแม่ ให้ว่าบักเง่าขาว
ผมก็ว่ามันใกล้อยู่ล่ะใกล้ความจริงแล้วล่ะ
เง่าแดงจึงคืงเด้อนี่ โอ้ง้อกับคุณดีดีครับ
ครับ
นิสัยดีนี่ล่ะมองคนมักคักได้นี่
ครับ
มองนิสัยมันดีบายได้จับได้ครับผู้เฒ่าผู้โทก็บายได้จูง่าย
เนี่ย เลี้ยงได้ทุกคนครับนี่เด็กน้อยก็เลี้ยงได้
อืม ผู้เฒ่าซื้อไปพ่อแม่ซื้อไปลูกหลานก็จูงจับเล่นได้ครับนี่
นะครับจับนมได้ครับ
นี่ครับแม่นี่มันจูงไปซื้อกับเขาได้เหมือนต้นนี่เนาะ
ครับผู้ลางคนว่ายานออกมาลูกมาแล้วมันสิบ่ให้บายนมบายอะไรอยู่ครับ
โอ้
เนี่ย
พูดนะครับถึงว่าคุณคักกิลีได้ตัวนี้ไหม
บายได้ ครับ
แปดหมื่น
สี่พัน
สี่พัน
ครับผม
ลูกกาเลดเด้อครับทองหกแปดเด้อครับเนี่ยหกแปดในทองนี่มันธรรมดาครับ
ครับ
สร้างเม็ดเงินให้พี่น้องอย่างแน่นอนเลยครับเนี่ยออกมาปุ๊บนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ย
บ่ต้องห่วงครับ ครับ
เอาไปเป็นแม่พันธุ์ก็ได้ครับนี่
งามครับตัวนี้
โค่นหางนี่บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าลำหางตรงเงาฝ้อยหางนี่ว่าปันมาวะฝ้อยมาหางหอนเรียบร้อยกักนี่พี่น้องฝ้อยหางสวยนมดีชัดเจนเครื่องล่ามดำ
ครับผมบ่มีตำหนิให้ครับบ่มีเลย
เอาแม่นี่โบดมาหลายเด้อครับนี่
ครับผมประกันตำหนิให้
แปดหมื่นสี่พัน ทับ เค เอฟ หกแปดในทองอีกมืออื่นมือฮื้อนี่ครับสิสิออกนี่
ครับ
ราคาสนี้เอาครับต่อมาครับต่อมา
ต่อมาแม่สุดท้ายครับแม่นี่
<laughs> วันนี้ไปไปเบิ่งแม่สุดท้ายนะครับเนาะ
ครับ
โอ้เขาทานในแม่นี่นะครับเนาะพุ่น
ครับแม่สุดท้ายนี่ก็เป็นแม่ท้องแรกเด้อครับ แม่สาวท้องแรก ร้อยสูงร้อยสี่สิบหากันตัวนี้กับท้องแก่กันเด้อครับ พอดีสองตัวนี้เพิ่นมาน้ำกันครับตัวนี้ ท้องเคฟสามหนึ่งครับ
โอ้
กำหนดคลอดกะเบื้องในใบเอาครับ
ตัวนี้เด้อครับแดงจึ้งคืงครับ หนังหนาซาใหญ่โพนเลิก
ครับ
โพนดีพุ่งดีเด้อครับตัวนี้
อ่า
แข้งขาดีมัดบ้านเฮาวางว่า อ่าบามันหัวกินพะนะ บามันหัวกินสีแดงๆสีหลายคนหลายท่านถามหามองเห็นมองหาครับ แล้วคนก็ว่างัวดูกหมู ครับนมชัดเจนเครื่องเพศโค่นหางไงครับตัวนี้ ฝ้อยหาง ยังพันหอนเรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับน้อยหนึ่ง
หนังหนา แม่นี่ได้หนังหนาได้สีแดงนะครับเด้อ
ครับ
โบดกามาเต็มคือกัน เป็นงัวทองแรกกันบ่
ประกันท้องประกันตำหนิท้องแรกครับผม
ทองกับ เค เอฟ สามหนึ่งเด้อครับมาผมจะพามาเบิ้ง นี่ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง มาเบิ้งมือทับนะครับยี่สิบแปดเมษายนหกสี่กำหนดคลอดไว้วันที่ แปดกุมภาพันธ์หกห้า บ่ดนคือกันครับแม่นี่กับบ่ดนคือกัน
อันนี้ก็เลี้ยงบ่ท่านพ่อเครื่องเดือนหรอกครับ
เลี้ยงบ่ถึงครึ่งเดือนซ้ำ
ครับ
โอ้แม่นี่โพนดีสีงาม
ครับ
มามันหัวกินนะครับราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
ตัวนี้แปดไว้เปิดไว้แปดหมื่นห้าพันครับ
แปดหมื่นกับอีกห้าพันครับเพิ่มอีกพันหนึ่ง
ครับ
เพิ่มจากแม่หันมาพันหนึ่งเอาสีมัน
ครับผม
แม่นี่โอ้ขับบันท้าย
เปิดราคาให้ผู้อยากเลี้ยงเอาลูกไว้ไว้ครับ เอาไปได้เลยครับ
อืม
ราคานี่
แม่มาหันหกแปดครับ
ครับ แม่นี่สามหนึ่งครับพี่กับน้องครับ
แม่นี่สามหนึ่งมีตาหน้าหนา
ผู้ใดมักพี่
มีตาหน้าหนาจนจนนี่ครับพี่น้อง
ผู้ อ่า
หนาจนเลยครับนี่ แต่ว่าสีงามแม่นี่เนาะ
ครับ สีแดงเข้ม
สีแดงจึงคืองามงามพี่น้องเหลี่ยมยบยบถึกแสงแดดไหม
ครับผม
ผู้ใดได้ไปนี่ก็มักน้ำนะครับตัวนี้ เป็นงัวโพนดีทองดีอ่างดี
ครับผม
อ่างสร้างโพนงามตัวนี้เนาะเครื่องเพชรติดเต็ม เอาครับ งามตัวนี้เขาท่า ทองแรกทองแรกครับ เค เอฟสามหนึ่ง
ท้องแรก
เด้อพี่น้องนี่นี่ พี่น้องซื้อไปบ่ดนสำหรับผู้ที่ว่าหางัวแม่ม่านไปรุ่นเอาบ่ดนนี่ครับแม่นี่เลย นี่ครับอ่าพ่อครับเพิ่นงัวทองมันสิหนหัวจักหน่อยเด้อ
ครับผม
อืม
เพิ่นมาไกล
เพิ่นมาไกลจักหน่อยเด้อครับตัวนี้ มาพร้อมกันกับตรงหันเนาะ
ครับผม
พี่น้องมื้อนี้เห็นเป็นจังไดครับของคุณเนตรมักตัวใดเด้อครับ มักตัวใดแม่ใดโคมใดครับทักมาหาคุณเนตรนะครับเนาะ
ครับ
หรืออย่างก็เบิ่งตัวจริงก็มาหาเพิ่นนี่แหละบ้านก็บอกไว้ข้างต้นคลิปนะครับเนาะอ่า
ครับผม
สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ฝากกดติดตามให้น้ำแน่เด้อครับเด้อแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งก็ให้ขอให้เราๆสวยๆรวยๆเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นสุขคนสุขคนขึ้นสุมือนะครับเงินทองเหลือใส่อ่างทองครับคุณเนตรสุดท้ายฝากพี่น้องเฮา
อ่าสุดท้ายก็ อ่าขอบคุณสำหรับการติดตามที่ผ่านมานะครับอ่าคลิปนี้ก็ หางัวมาให้อาจจะถือใจพี่น้องหลายๆคนนะครับจังใดก็เข้ามาชมอยู่คอกก็ได้หรือว่า โทรมาสอบถามได้นะครับ ตลอดเวลานะครับผม อ่าราคาก็ต่อรองกันง่ายครับเว้าง่ายบ่เว้ายากหรอกครับ
อืม
อ่าก็สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม
ครับพี่น้องพอกันคลิปไหนคลิปไหนนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมอนันต์ออนทัวร์กับคุณเนตรสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ